สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ พัฒนาคณิตศาสตร์เล่ม 6 นะคะ หน้าปกจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะลูก เสร็จแล้วให้เด็กๆค่ะ เปิดไปหน้าที่ 15 1นำ5ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาบวกเลข 2 หลักกันนะคะ เด็กๆดูนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกัน คุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ ข้อแรกเด็กๆดูนะคะ 55 บวก 13 วิธีการบวกเลข 2 หลักนะคะ เด็กๆต้องบวกจากเลขตัวหลังก่อนนะคะ เลขตัวหลังบวกกับเลขตัวหลังนะคะ เลขตัวหน้า บวกกับเลขตัวหน้านะคะ อย่างนี้นะคะ เราจะบวกไขว้กันไม่ได้นะคะ เลขตัวหลังคือเลข 5 กับเลข 3 จะอยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะลูก 5 อยู่หลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ 5 3 อยู่หลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ 3 นะคะ 5 บวก 3 ได้เท่าไหร่ เอา 5 ไว้ในใจค่ะลูก ชูขึ้นมา 3 นิ้วนะคะ 5 แล้ว 6 7 8 ได้ 8 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่เลข 8 ให้ตรงกับหลักหน่วย ก็คือให้ตรงกับเลข 3 กับเลข 5 เห็นไหมคะ ต่อไปเลขตัวหน้าคือเลข 5 กับเลข 1 5 อยู่หลัก 10 ตัวหน้าจะเป็นหลัก 10 นะคะ 5 อยู่หลัก 10 มีค่าเท่ากับ 50 1 อยู่หลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 นะคะ 5 บวก 1 เอา 5 ไว้ในใจบวกเราจะเอาเลขมากไว้ในใจนะคะลูก เอา 5 ไว้ในใจชูขึ้นมา 1 นิ้ว 1 นิ้วให้เท่ากับเลขน้อย แล้วเราจะนับต่อเลขที่อยู่ในใจนะคะ 5 แล้ว 6 เห็นไหมคะ จะได้เท่ากับ 6 เด็กๆก็เขียนเลข 6 ให้อยู่หลัก 10 นะคะ เพราะฉะนั้น 55 บวก 13 จะได้เท่ากับ 68 ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อนี้ 48 บวก 11 เห็นไหมคะ เราต้องเอาเลขตัวหลังบวกเลขตัวหลังก่อน เลขตัวหลังคือเลข 8 เลขตัวหน้าคือเลข 4 ถูกต้องค่ะ ข้างล่างก็เหมือนกัน เลขตัวหน้าตัวหลังจะเป็นเลขเดียวกันนะคะ แต่ค่ามันจะต่างกัน 8 บวกกับ 1 เอา 8 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 1 นิ้ว นับต่อจากเลขที่อยู่ในใจคือเลข 8 8 แล้ว 9 เด็กๆก็ใส่เลข 9 ให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ ให้ตรงกัน เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะลูกเลขตัวหน้าคือเลข4กับเลข1ใช่ไหมคะ เลขอะไรมากกว่ากันเลข4มากกว่ากันถูกต้องค่ะเราเอาเลข4ไว้ในใจเสร็จแล้วชูขึ้นมา1นิ้วอย่างนี้นะคะ เราก็นับต่อจากเลขที่อยู่ในใจคือเลข4 4แล้ว5เห็นไหมคะได้เท่ากับ5ใส่เลข5ลงไปข้างหน้าอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นผลบวกของเลขตัวหน้า ต่อไปค่ะลูกข้อต่อไป23บวก14 23บวก14เลขตัวหลังคือเลข3กับเลข4ถูกต้องค่ะ3บวก4ได้เท่าไหร่เอา4ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้วนะคะ3นิ้ว4แล้ว5 6 7ได้7เก่งมากค่ะ เด็กๆนับไปพร้อมคุณครูเลยนะคะเลขตัวหน้าคือเลขอะไรคะเลข2กับเลข1 2บวก1ได้เท่าไหร่บางคนนี้คุณครูถามแล้วตอบได้เลยใช่ไหมคะเก่งมากแต่บางคนก็ยังไม่แน่ใจมาเรามาคิดพร้อมกันนะคะ2ไว้ในใจชูขึ้นมา1นิ้ว2แล้ว3 2บวก1ได้เท่ากับ3ใส่เลข3ไปนะคะข้างหน้าเลข7เพราะฉะนั้น23บวก14เท่ากับ37ถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะต่อไป บนโคมไฟบนโคมไฟ72บวก16คุณครูบอกแล้วเลขตัว หลังบวกเลขตัวหลังเลขตัวหลังคือเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะเลข2กับเลข6เอา2กับ6มาบวกกันก่อนนะคะ เวลาเราบวกหรือลบเราจะบวกจากเลขข้างหลังไปข้างหน้านะคะเราไม่บวกข้างหน้ามาข้างหลังนะคะลูก เอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว6แล้วนับต่อจาก6นะคะ6แล้ว7 8เก่งมากค่ะได้8ค่ะ ต่อไปค่ะเลขตัวหน้าคือเลขอะไรคะ เลข7กับเลข1ถูกต้องค่ะเอา7ไว้ในใจค่ะลูกชูขึ้นมา1นิ้วนับต่อจากเลขที่อยู่ในใจคือเลข7ใช่ไหมคะ7แล้ว8เก่งมากค่ะได้8เราก็เขียนไว้ข้างหน้าอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้น72บวก16เท่ากับ 88 เยี่ยมมาก very good ค่ะเด็กๆต่อไปข้อต่อไปนะคะเด็กๆ65บวก10 65บวก10เลขตัวหลังบวกกับเลขตัวหลังเลขตัวหลังคือเลข5กับเลข0ใช่ไหมคะ5บวก0ได้เท่าไหร่เนาะ0 0ไม่มีค่านะคะเด็กๆ0มันไม่มีค่าเลขไหนมาบวกกับ0ก็จะได้เท่ากับเลขนั้นเลยเพราะฉะนั้น5บวก0จะได้เท่ากับ5เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ5ถูกต้องจ้า ต่อไป6บวกกับ1ตัวหน้าคือ6บวกกับ1เราเอา6ไว้ในใจ ชูขึ้นมา1นิ้ว6แล้วนับต่อไป6แล้ว7ใส่เลข7ลงไปโหเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ65บวก10จะได้เท่ากับ75เยี่ยมเลยค่ะเอาอีกสัก3ข้อเนาะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆทำเองนะคะ ต่อไปค่ะ31บวก18ได้เท่าไหร่เนาะเอาเลขอะไรมาบวกกับเลขอะไรก่อนคะ เก่งมากค่ะเอาเลข1กับเลข8มาบวกกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเอาเลขอะไรไว้ในใจดี เอาเลข8ไว้ในใจชูขึ้นมากี่นิ้วคะ1นิ้วเยี่ยมมากนับต่อจากเลข8นะคะเลข8คือเลขที่อยู่ในใจ8แล้ว9ค่ะใส่เลข9ลงไปค่ะลูกนี่ เห็นไหมคะให้ตรงกับหลักของมันนะคะให้ตรงกับหลักของมันต่อไปเลขตัวหน้าอยู่หลัก10คือเลข3กับเลข1เอา3ไว้ในใจ ชูขึ้นมา1นิ้วเยี่ยม very good เลย3แล้ว4นะคะหลายคนเริ่มทำได้แล้วใช่ไหมคะใส่เลข4ลงไป31บวก18ได้เท่ากับ49นะคะ เก่งมากค่ะเยี่ยมมากเลยหลายๆคนเริ่มทำได้แล้วนะคะต่อไป35บวก14ได้เท่าไหร่ เลขตัวหลังคือเลขอะไรคะลูก เก่งมากค่ะเลข5กับเลข4เราเอา5กับ4มาบวกกันนะคะเราเอาเลข5กับเลข4มาบวกกันเอา5ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 4 นิ้ว นับต่อจาก 5 5 แล้ว 6 7 8 9 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 เด็กๆใส่เลข 9 ลงไปค่ะ เก่งมากเลย เยี่ยม ต่อไปเด็กๆดูเลขตัวหน้าคือเลข 3 กับเลข 4 ใช่ไหมคะ เอา 3 มาบวกกับ 4 เอา 4 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 3 นิ้วนะคะ นับต่อจากเลขที่อยู่ในใจ 4 แล้ว 5 6 แล้วก็ 7 เห็นไหมคะ ได้ 7 ใส่เลข 7 ลงไปเลย ตรงหลัก 10 เพราะมันเป็นผลบวกของหลัก 10 เพราะฉะนั้น 35 บวก 44 จะได้ 79 มาดูข้อสุดท้ายที่คุณครูจะทำไปพร้อมกับเด็กๆนะคะ4บวกขอโทษค่ะ 74 บวก 24 เลขตัวหลังคือเลข 4 กับเลข 4 4 บวก 4 เอา 4 ไว้ในใจชูขึ้นมา 4 นิ้วนะคะ นับต่อไปเลยค่ะ 4 แล้ว 5 6 7 8 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 8 เก่งมากค่ะ ได้ 8 นะคะ ใส่เลข 8 ลงไป ต่อไปตัวหน้าคือเลข 7 กับเลข 2 ใช่ไหมคะ 7 บวกกับ 2 เอา 7 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 2 นิ้วค่ะ 7 แล้ว 8 9ใส่เลข 9 ลงไปเลยค่ะ เก่งมาก 74 บวก 24 เท่ากับ 98 เห็นไหมคะ เด็กๆง่ายๆ ที่เหลือนะคะ คุณครูให้เด็กลองทำเองดูนะคะ ให้เด็กๆลองคิดแล้วก็ทำเองดูนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ